เหลียวบาดนี้ลานางเอ๋ย ลาวันปีเดียนได้หมุนจอพอสอกายได้พ้นผ่าน โอ้ยปวดพิจารณาจารย์สังขารคนบ่เที่ยงมันแม้คงที่ดอกสำใด ผมปออินตาได้นับว่าพอใส่ได้สมัยนุ่มไว้ขาน้อง ได้ยึดควางความดังที่ผ่านมาจนนานแล้ว มันนักธรรมดาแล้วแนวสังขารมันบ่แน่ ลาคุณแม่เอ๋ยสมัยยังหนุ่มแน่นแฟนแฟนยองว่าแต่ดี ไปลำใส่ดอกจังสิแฟนเดินใส่ปออินตา มีแรงใจคือฝนลิ้นสิลังลงนอกคำเพลิน โอ้ยขันแม่นดึงคืนได้ไผ่เดนอเดนอสิยอมแก่ โอ้ยเดี๋ยวนี้แม่ ไปลำใส่มีแต่คนว่าเท่าหอดยามเศร้าบ่จมหา ตกกาเธอ เอิน ได้เป็นดาวข้างฟ้าบ่ลาจากวงการ ขอฝากฝังผลงานแพร่กระจายให้แฟนหู แม่นผู้ใดสิมาเว้านินทาเฮาไปทั้งสัว บ่ถือผิดคิดลายคำเขาเว้าด่าปะน้ำ ถนนสายบันเทิง ผมปออินตายังอยู่ข้างยังเดินย่างสำบายใจ พวกแฟนแฟนยังยอมรับบ่ปล่อยผมนอกวางไว้ พวงมาลัยแฟนเคยคองจดหมายจองขอฟังใหม่ โอ้ยฟังในสวงหัวใจ บนเวทีแต่ละครั้ง ยังจำได้ แม่นบ่ลืมศรัทธาไทย โอ้ยโอ้ยโน โอ้ยนาโอ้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 ยละนา
เอาเปิดเพิ่นฟังดูลูกหล่ะเปิดน้ำมัน